เก็บเร็ว เก็บ นี่นี่นี่ยังมีอีก นี่นี่นี่เก็บให้หมดเร็ว อืม เก็บไว้ เก็บไว้ ค่ะ เก่งมาก เก็บไว้ มีอีกไหมมีอีกไหมดูเร็ว มีอีกไหม อ่า หล่นแล้ว หล่นแล้ว เก็บอีกเร็ว นี่ หล่นแล้ว หล่นแล้ว เก็บยังไง เก็บยังไง ดูดิ เอาไปเก็บใส่นู้นก็ได้ นู่นน้อง เก็บใส่นี่ เก็บใส่นี่ โอเค เก็บอาหารแมว เก็บให้แมวเร็ว เก็บไว้ นี่นี่อันนี้ด้วย นี่ด้วย นี่ด้วย เห็นไหม นี่นี่นี่อันนี้ด้วย ไปเก็บไว้ เก็บไว้ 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 เก่งค่ะ <laughs>